เทียนพรรษาเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ชาวพุทธจะยึดถือประเพณีนำเทียนไปถวายพระภิกษุในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อปรารถนาให้ตนเป็นผู้เฉลียวฉลาด มีไหวพริบประดุจแสงสว่างของดวงเทียน การนำเทียนพรรษามีวิวัฒนาการเรื่อยมาไม่หยุดนิ่ง จนกระทั่งต้นเทียนพรรษามีขนาดที่ใหญ่และสูงขึ้น มีการแกะสลักลวดลายในส่วนลำต้นอันวิจิตรสวยงาม ในส่วนฐานก็มีการสร้างหุ่นแสดงเรื่องราวทางศาสนา ความเป็นไปของสังคมในขณะนั้น การนำเทียนไปถวาย ชาวบ้านมักจัดขบวนแข่งกันอย่างเอิกเกริก สนุกสนาน และปฏิบัติสืบทอดกันมาจนกลายเป็นประเพณี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลเมืองเมืองพล โดยนายกิติโชติ เตรียมเวชพุทธิไกล นายกเทศมนตรีเมืองเมืองพล ได้จัดกิจกรรมจัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา อันเป็นการสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น ประกอบกับจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับภาคเอกชน ร่วมกับหน่วยงานจัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาขึ้น ทั้งในระดับพื้นที่ท้องถิ่นอำเภอและระดับจังหวัด ภายใต้ชื่องาน งานแห่เทียนพรรษา เมืองขามแก่นเสียงแคนดอกคูณ จังหวัดขอนแก่น โดยได้จัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนเทศบาลศรีเมืองพลประชานุเคราะห์ ภายใต้ชื่องาน สืบฮีตสานฮ้อย เทียนพรรษา เทศบาลเมืองเมืองพล การจัดงานในครั้งนี้มีกิจกรรมแสดงต้นเทียนพรรษา โดยขบวนต้นเทียนพรรษาของเทศบาลเมืองเมืองพล เป็นขบวนต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ ที่สื่อความหมายถึงวันเข้าพรรษา ฮีตสิบสอง ความเชื่อของคนอีสาน และแสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นเมืองผ้าไหมมัดหมี่ ทั้งนี้อำเภอพลเป็นต้นกำเนิดผ้าไหมประจำลายจังหวัดขอนแก่น ลายแคนแก่นคูน ในขบวนต้นเทียนพรรษาประกอบด้วย ส่วนหน้าติดตั้งรูปปั้นหุ่นช้างม้า พร้อมรูปปั้นหุ่นคนร่วมกิจกรรม ช้างหนึ่งตัวหมายถึงฮีตอีสานงานบุญพเวท อัญเชิญพระเวสสันดรกลับเข้าสู่เมือง ม้าสองตัวหมายถึงฮีตอีสานงานบุญบั้งไฟ ตำนานผาแดงนางไอ คนร่วมกิจกรรม สื่อความหมายถึงวิถีคนอีสานจะยึดถือฮีตสิบสองมาร่วมกิจกรรมบุญและแห่แหนในกิจกรรมงานบุญ ส่วนกลางติดตั้งต้นเทียนพรรษาแบบติดพิมพ์ลวดลาย ตั้งอยู่บนฐานรองรับ ส่วนหลังติดตั้งซุ้มหลังพระพุทธรูป รูปปั้นหุ่นพระพุทธรูป ปางทรงเครื่องหนึ่งองค์ ประดิษฐานหลังซุ้มพระ และมีรูปปั้นหุ่นสิงห์สองตัวอยู่ข้าง หมายถึงพุทธประวัติ ตอนพระพุทธเจ้าทรงทรมานพระมหาชมพู ที่ปรากฏอยู่ในมหาชมพูบดีสูตรว่า พระมหาชมพูเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีบุญญาธิการและมีฤทธานุภาพมาก ไม่ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระองค์ เป็นอย่างพระมหาจักรพรรดิแสดงธรรมโปรดจนพระมหาชมพูลดทิฏฐิ หันมายอมรับนับถือพระพุทธศาสนา เมื่อนำมาเป็นองค์ประกอบในขบวนต้นเทียน ก็แสดงถึงความวิจิตรสวยงาม ด้านข้างติดตั้งรูปปั้นหุ่นพญานาคสื่อความหมายคนอีสานมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาคลวดลายที่ปรากฏบนต้นเทียนรูปปั้นหุ่นต่างๆและพื้นที่โดยรอบๆเป็นลวดลายที่เกิดจากการผสมผสานและลายกนกไทยที่ลงตัวและสวยงามกิจกรรมแสดงต้นเทียนภายใต้ชื่องานสืบฮีตสานฮ้อยเทียนพรรษาเทศบาลเมืองเมืองพล โดยเทศบาลเมืองเมืองพลได้สร้างสรรค์ต้นเทียนขึ้นจากแนวความคิดด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่นศาสนาวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่อาชีพและความเชื่อของคนอีสานในพื้นที่อำเภอพลได้แก่ประวัติศาสตร์เมืองพลบึงนเลิงหวาย มีความเป็นมาจากการพักทัพของพระยาจักรีรัชกาลที่หนึ่งและเจ้าพระยาสุรศรี โดยเจ้าพระยาทั้งสองได้ใช้เส้นทางเดินทัพผ่านทางเมืองนครราชสีมาจนมาถึงบริเวณนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นเนินดินอยู่ติดกับบึงนเลิงหวายเห็นว่าเป็นชัยภูมิเหมาะสมกว่าที่อื่นเพราะมีแหล่งน้ำสมบูรณ์จึงได้หยุดพักทัพและสร้างค่ายประตูหอรบขุดคูดินน้ำล้อมรอบพื้นที่ประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตรเพื่อป้องกันข้าศึกตามหลักยุทธศาสตร์ในสมัยนั้น ปัจจุบันคูดินและล่องน้ำยังคงมีให้เห็นอยู่ส่วนฝั่งบึงนเลิงหวายนั้นก็เป็นที่ตั้งหมู่บ้านเมืองพลในปัจจุบันและบึงนเลิงหวายก็ยังเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชาวเมืองพลนั่นเอง ตำนานโศกผีดิบบ้านหนองบัวอำเภอพลเป็นตำนานที่เล่าขานต่อกันมา คือมีนายพรานคนหนึ่งเข้าไปล่าสัตว์ในบริเวณโศกแห่งนี้เพราะโศกแห่งนี้มีน้ำขังเยอะมีสัตว์มากมายมากินน้ำนายพรานจ้องยิงสัตว์ตัวไหนก็ไม่ตายสักตัว ด้วยความอยากได้สัตว์กลับบ้านเพื่อนำไปเป็นอาหารเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย นายพรานจึงได้ยกมืออธิษฐานขอพรและคำอธิษฐานของเขาคือสาธุขอให้ได้สัตว์กลับบ้านและจะพาเพื่อนฝูงมาทำบุญสักการะบูชาหลังจากสิ้นสุดคำอธิษฐานเขาได้สัตว์กลับบ้านสมใจปรารถนา จากตำนานนี้จึงเกิดเป็นการสักการะโศกผีดิบการสักการะนี้ถูกสืบทอดกันมาหลายรุ่นสู่รุ่นจนกลายเป็นพิธีกรรมการสงปู่โศกผีดิบทุกเดือนหกวันเสาร์แรกหรือวันอาทิตย์แรกของปีหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเทศกาลบุญเดือนหกการสงปู่โศกผีดิบ วิถีชีวิตแบบพื้นบ้านดั้งเดิมของคนอีสานโดยผู้หญิงสมัยก่อนมีการนุ่งซิ่นร่วมงานบุญประเพณีสิบสองเดือนคือฮีตสิบสองของชาวอีสานที่มีมาช้านานเกิดการสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นรูปแบบการทอผ้าไหมมัดหมี่ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำเดือนมีความสัมพันธ์กับสภาพดินฟ้าอากาศวัฒนธรรมประเพณีศาสนาอาชีพพืชพันธุ์และความเชื่อของคนอีสานเรียกว่า ผ้าไหมมัดหมี่ฮีตสิบสองผ้าลายแคนแก่นคูนที่เป็นลายผ้าไหมประจำจังหวัดขอนแก่นแคนแก่นคูน มีองค์ประกอบของลายที่แสดงถึงที่มาแทนความลึกซึ้งมีจิตวิญญาณที่สัมผัสได้ของคนอีสานจากเส้นทางที่มาของใยไหมนำมามัดย้อมสีขึ้นลายทอมือจนเป็นผืนผ้าของชาวบ้านหนองบัวหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถี ชีวิตความเป็นอยู่ของคนอีสานแต่เดิมที่อาศัยพึ่งพิงผืนป่าภูเขียวในการดำรงชีวิตของตนและครอบครัว การเดินทางเข้าป่าหรือการออกเดินทางระยะไกล ต้องอาศัยการเก็บรักษาสภาพอาหารไว้ให้ได้นานไม่ให้เน่าเสีย นั่นคือการนำกระเพาะสัตว์มัดด้านหนึ่งแล้วนำเนื้อสัตว์หั่นเป็นชิ้นหรือสับให้ละเอียดหมักเข้ากับเกลือกระเทียมยัดใส่เข้าไปในกระเพาะสัตว์แล้วมัดเป็นป้องๆใส่คานหามด้วยเหตุนี้จึงเป็นต้นกำเนิดของหม่ำเมืองพลจากนั้นเป็นต้นมา สมุนไพรเป็นอีกหนึ่งสิ่งในสมัยก่อนใช้รักษาโรคต่างๆโดยในอดีตพื้นที่อำเภอพลอยู่ในแถบพื้นถิ่นอีสานที่ต้องพึ่งพิงพื้นป่าภูเขียวในการดำรงชีวิตเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์รวมไปจนถึงสมุนไพรพื้นถิ่นที่สำคัญใช้ในการรักษาโรคต่างๆจากในอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบันโรงพยาบาลพลได้ดำเนินการพัฒนาต่อยอดสมุนไพรพื้นถิ่นสู่ผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรที่ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี ที่มีจำนวนรายการมากถึง สี่สิบเจ็ด รายการเพื่อจำหน่ายให้ประชาชนในพื้นถิ่นด้วยราคาที่ย่อมเยา
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุดารัตน์ศรีกภานะคะ แพทย์แผนไทยประจำโรงพยาบาลพลนะคะ ก็อยากจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับความเป็นมาของงานแพทย์แผนไทย และการใช้สมุนไพรของโรงพยาบาลพล ตึกแผนไทยของเราเอง โดยตึกนี้นะสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นส่วนของผลิต และชั้นสามจะเป็นลานตากนะคะ ซึ่งทุกขั้นตอนของการผลิตก็จะควบคุมดูแลโดยเภสัชกร แล้วก็ในส่วน ผลิตภัณฑ์ของเรานี่ก็จะผ่าน จี เอ็ม พี นะคะ ของกระทรวงสาธารณสุขและกรมการแพทย์แล้วนะคะ ส่วนในด้านการบริการ ก็จะมี การให้การรักษาโรคโดยการนวด แล้วก็ประคบสมุนไพร และอบสมุนไพรเพื่อการรักษา และนอกจากนั้นยังส่งเสริมสุขภาพของมารดาหลังคลอดนะคะ โดย การทับหม้อเกลือหรือการอยู่ไฟให้แก่มารดาหลังคลอดนะคะ ทั้งนอกสถานที่และในสถานที่นะคะ ส่วนสมุนไพรของเราณตอนนี้ ก็ได้ไปปลูกไว้ที่โดยใช้พื้นที่ของฝั่งศูนย์อนามัยแม่และเด็ก นะคะ ก็จะมีสมุนไพรหลายอย่าง จนจะกลายเป็นไม้ยืนต้นอย่างนี้ก็มีค่ะ
ทั้งนี้จากข้อมูลที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นครั้งแรกของอำเภอพลที่จะมีต้นเทียนพรรษาที่แสดงถึงพุทธประวัติและอัตลักษณ์ของเมืองพลให้เป็นประจักษ์แก่พุทธศาสนิกชนใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับแต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า นะครับที่มีทวีความรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้รัฐบาลต้องออกกฎหมายควบคุมการจัดกิจกรรมมิให้ประชาชนได้รวมกลุ่มกันเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สอ พันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ดังกล่าว จังหวัดขอนแก่นนะครับจึงได้ระงับการแห่ขบวนต้นเทียนพรรษาไปที่จังหวัดขอนแก่นดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นเทศบาลเมืองเมืองพลจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เพื่อให้ประชาชนเมืองพลมีความปลอดภัยจึงจัดแสดงต้นเทียนพรรษาของเทศบาลเมืองเมืองพลณอาคารโดมโรงเรียนเทศบาลศรีเมืองพลประชานุเคราะห์นะครับก่อนที่จะนำไปทอดถวายที่วัดในเขตอำเภอพลต่อไปครับ